จากมูลนิธิคามิลเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์ระยองนะคะ
กันมา สิบสาม ปีแล้วนะคะ
Walking Street ด้วยนะคะนำทีมมาโดย Awesome เย้ หนูเทศ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม
เมื่อวันที่ สาม มีนาคม ที่ร้านสโตนเฮ้าส์ ภายในวอล์คกิ้งสตรีท พัทยาใต้ นางอำพร แก้วแสง นายกสมาคมอุตสาหกรรมบันเทิงและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา ในฐานะผู้บริหารเดอะสโตนเฮ้าส์ พร้อมด้วยพันธมิตรสถานบันเทิงต่างๆ ในเขตเมืองพัทยา ร่วมจัดกิจกรรมงานเลี้ยงการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับมูลนิธิคามิลเลียน โซเชียล เซ็นเตอร์ ระยอง โดยมีนายวีกิจ มานะโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุง พร้อมด้วยนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธี ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน อาทิพันตำรวจโทศิรชัช หนูเทศ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สภ.เมืองพัทยา พันตำรวจโทศุภรัตน์ มีปรีชา สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยา นายสุขราช การรา ประธานชุมชนวอล์คกิ้งสตรีท และนางลิซ่า แฮมิลตัน นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยา เป็นต้น สำหรับกิจกรรมงานเลี้ยงการกุศล ทางผู้บริหารร้านเดอะสโตนเฮ้าส์ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้นับเป็นปีที่ สิบสาม แล้ว ซึ่งในปีนี้มีเด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบ คน โดยกิจกรรมดังกล่าวนั้นจัดขึ้นเพื่อสร้างรอยยิ้มและมอบความสุขให้กับเด็กและเยาวชนของมูลนิธิคามิลเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์ระยอง โดยมีผู้ใจบุญในเมืองพัทยา ร่วมสนับสนุนเงินทุน อาหาร เครื่องดื่ม และขนมขบเคี้ยว มอบให้กับมูลนิธิเป็นจำนวนมาก สำหรับมูลนิธิคามิลเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์ระยอง เปิดมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบหก ปีแล้ว ปัจจุบันดูแลผู้ป่วยอนาถา และผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี และเด็กกำพร้า ตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องค่าน้ำค่าไฟ อีกทั้งยังต้องการข้าวสารอาหารแห้งอีกจำนวนมาก ซึ่งหากมีผู้จิตศรัทธาท่านใดต้องการร่วมสนับสนุนปัจจัย สามารถโอนได้ที่บัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยา ชื่อบัญชีมูลนิธินักบุญคามิโลแห่งประเทศไทย เลขที่บัญชี สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง เก้า สาม สาม หก สาม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ สาม เก้า เก้า สี่ เก้า
ท่านประธานในพิธีนะคะท่านนายกเมืองพัทยานะคะแล้วก็ท่านนายอำเภอบางละมุงแล้วก็รองใหญ่สภ.พัทยานะคะแล้วก็ ตำรวจท่องเที่ยวนะคะท่านรองนะคะแล้วก็ แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะคะที่ที่เป็นผู้ใหญ่ในที่นี้นะคะ แล้วก็ชุมชน Walking Street นะคะ และท่านสมด้วยนะคะ แล้วก็พวกเรานะคะทุกๆคนนะคะ งานนี้เราจัดกันมา สิบสาม ปีแล้วนะคะ ด้วยความเต็มใจด้วยความรักนะคะ และสงสารน้องๆ แล้วก็จะช่วยมูลนิธิกันนะคะ เรามาช่วยกันนะคะ ช่วยกัน คือเรามีน้อยทำน้อยมีมากทำมาก ไม่มีเลยก็ทำแรงค่ะ เอาแรงมาช่วยกันนะคะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.